ใครมีธนบัตรนะครับแบงค์ห้าสิบบาทโบราณนี้นะฮะอันนี้เป็นแบงค์ห้าสิบบาทเดิมทีธนบัตรตัวนี้เป็นธนบัตรหนึ่งดอลลาร์นะฮะก็พิมพ์โดยรัฐบาลญี่ปุ่นนะในช่วงนั้น ช่วงประมาณปีสองพันสี่ร้อย แปดสิบหกนะครับไทยได้รับมอบดินแดนสี่รัฐมาลายูคืนจากญี่ปุ่นนะครับก็คือ ไซบุรีบริตกลันตันแล้วก็ตรังกานูนะครับที่ก็เคยเป็นของไทยในอดีตแล้วก็ รัฐบาลไทยเนี่ยจึงได้ขอพิมพ์ธนบัตรหนึ่งดอลลาร์แล้วก็เหรียญดีบุกกับพวกเหรียญเซนอะไรเงี้ยแต่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ยอมให้ไทยเราใช้ธนบัตรตัวนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียเกียรติอะไรเงี้ยครับไทยเราก็เห็นแก่สัมพันธไมตรีที่ดีในช่วงนั้นก็เลยไม่ไม่ได้เอาธนบัตรไอ้ one dollar อย่างเงี้ยมาใช้นะครับ บวกกับตอนหลังญี่ปุ่นพ่ายสงครามไทยเราก็เปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนอะไรกันใหม่หมด ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็เลยเอาธนบัตรตัวเนี้ยเป็นช่วงที่ไทยขาดแคลนธนบัตรต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับไทยเราก็เลยเอาแบงค์ตัวหนึ่งดอลลาร์อย่างเงี้ยเอามาพิมพ์แก้ให้มันเป็นห้าสิบบาทอันนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะครับแบงค์ที่เป็นแบงค์ one dollar แล้วมาพิมพ์แก้อย่างเงี้ยมันจะมีทั้งหมดประมาณสามรุ่นนะอันนี้เป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สองจะไม่พิมพ์หมึกดำทับตรงนี้นะครับกับตัวเลขตรงนี้นะครับแล้วก็จะไม่มีตัว ตาปั๊มคุดด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นนี้อันนี้เป็นสภาพที่ชำรุดแล้วนะผมผมได้มานานนานมากบอกบอกแล้วครับว่าชำรุดยังไงก็ซื้อ